สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม ครับ ท่านผู้ชมที่กำลังรอเงินเราไม่ทิ้งกันนะครับ จะได้ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับเขาจะจ่ายเดือนเมษา ห้าพัน แล้วก็ พฤษภารวมกันไป ห้าพัน รวมกันครั้งเดียวเป็นหมื่นเลยครับแต่มีอีกสถานะหนึ่งที่กำลังรออยู่ก็คือ สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีทับ ข้อมูลรับเงินที่ท่านแก้ไข ก็คือก่อนที่ท่านจะได้รับสถานะนี้ก็คือก่อนหน้านี้ท่านลงทะเบียนแล้วผ่านแล้วนะครับ ก็ มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมาแล้วก็ท่านเข้าไปตรวจสอบสถานะเป็นสถานะท่านได้รับสิทธิ์ แต่ว่าเขาให้แก้ไขข้อมูลการรับเงินเนื่องจากข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องอะไรทำนองนี้นะครับ ท่านก็เข้าไปแก้ไขแล้วนะครับ ก็ใส่เลือกธนาคารเลือกใส่เลขที่บัญชีธนาคารกดยืนยันถูกต้อง นะ หลายคนก็ทำถูกต้องแล้วก็ยังรอเงินอยู่ทุกวันนี้ยังไม่ได้นะครับ อ่าทีนี้ มาดูเลยครับว่าจะได้เงินวันไหนคนที่แก้แล้ว ยังไม่ได้รับเงินน่ะจะได้เงินวันไหน มาแล้วครับ นี่เขาบอกสิบห้าพฤษภาครับ ใครที่ทำถูกต้องไว้ก่อนหน้านี้ได้สิบห้าพฤษภา ใครที่ทำแล้วคิดว่าตัวเองถูกต้องแต่มันน่าจะไม่ถูกต้อง หรือทำช้า ทำใกล้ๆวันที่สิบห้าพฤษภาโน่นจึงทำนะ แล้ววันที่สิบห้าพฤษภาประมวลผลจ่ายเงินไม่ทันเนี่ยเขาก็จะไปจ่ายอีกรอบสิบห้ามิถุนายนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น สำหรับสถานะนี้นะครับ ใครที่แก้ไขแล้ว นะครับ ก็รอรับเงินสิบห้าพฤษภา ส่วนใครไม่แน่ใจว่าตัวเองจะทำถูกต้องไหม แนะนำเลยครับ สมมติว่าเราใส่บัญชีเข้าไปแล้วเลือกเลือกบัญชีเลือกชื่อบัญชีธนาคารก็ถูกคิดว่าถูกนะใส่เลขที่บัญชีธนาคารเข้าไปก็แม่แม่นนะไม่ผิดนะ แล้วก็บัญชีนั้นยังเดินสะพัดยังเบิกถอนเงินได้อยู่ แบบนั้นน่าจะได้เงินไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่แน่ใจเอาบัญชีนั้นไปธนาคารไปผูกพร้อมเพย์อีกเลยครับ บัญชีที่เราใส่เข้าไปนั่นแหละครับมันยังเดินสะพัดอยู่ก็ไปธนาคารนั้นเลยเอาบัตรประชาชนไปด้วยเจ้าตัวไปบอกว่าให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขประชาชนกับเลขสิบสามหลักให้หน่อย จะใช้บัญชีนี้เป็นบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขสิบสามหลักว่างั้น ถ้าไปทำแบบนี้ชัวร์เลยครับสิบห้าพฤษภาเข้าแน่นอนนะครับส่วนใครที่ยังไม่เข้าสิบห้าพฤษภา ใครที่ต้องแก้ไขหลังสิบห้าพฤษภาไปก็รีบๆแก้ครับจะได้อีกครั้งสิบห้ามิถุนายนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เงินจะเข้านะครับเขาจะตรวจสอบแล้วก็ประมวลผล ที่ท่านแก้เข้าไปก่อน สถานะจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เมื่อสถานะเปลี่ยนเป็นแบบแบบนี้ นะ สิบวันเงินเข้า ก็จะได้สถานะใหม่ เป็นแบบนี้สถานะที่เงินเข้าแล้วจะเป็นบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน ช่องทางรับเงินบอกเลขที่บัญชีเสร็จสรรพใครเลือกพร้อมเพย์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับใครไม่ได้เลือกพร้อมเพย์ไว้ ก็จะเป็น ชื่อธนาคารอื่นอยู่ตรงนี้หมายเลขบัญชีอยู่ตรงนี้นะครับอ้าวขอให้ทุกท่านชมคลิปนี้แล้วก็ไปแก้ไขให้ถูกต้องแล้วรอครับรับเงินงวดนี้ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ครับ สวัสดีครับ